อืมก็จะไม่ได้ติดนีออนเหมือนฝั่งเกาหลีนะคะ เนื้อสัมผัสแปลกใหม่มาก คือทาแล้วแบบหน้าป๊อปขับผิวมากฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำกลับมากับคลิปที่ทุกคนคิดถึงกันก็คือรีวิว and swatch นั่นเอง ซึ่งหายจากคลิปรีวิวไปนานมากๆทุก ซึ่งวันนี้ก็กลับมาแล้วพร้อม Energy พร้อมมาป้ายยาลิป oil balm ตัวใหม่จาก four U two นะคะทุกคนซึ่งเขาออกมา สอง รุ่นด้วยกัน แท่งสีดำจะเป็นรุ่น oil balm นะคะ แล้วก็แท่งสีชมพูจะแท่งสีชมพูจะเป็น glow balm นั่นขอยกให้เป็นแบรนด์ที่ออก product เก่งที่สุดในศตวรรษนี้เลยทุกคน คือเห็นเขาเพิ่งออกรายงานผิวไปเซ็ตใหญ่จุกก่อน แต่ตอนนี้ก็คืออะไรเอ่ย ตอนนี้ก็คือมาอีกแล้วจ้ะ เหนื่อยบ้างไหม พักบ้างไหมโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว Mellow Glow Balm ก่อนเลยนะคะ ตัว packaging เขานะทุกคนคือแพ็กเกจแบบมีความ ombre สวยมากแล้วชอบที่ก็ detail มากขึ้นนะคะ เปิดเข้ามาเราก็จะเจอกับชื่อสีตรงนี้เลยทุกคนคือมันสะดวกในการใช้งานมากๆ แล้วถ้าเกิดหันตูดก็จะเจอชื่อสีเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นลิปบาล์มเนื้อฉ่ำ glow นะคะที่นะคะที่เม็ดสีแน่นมากๆ แล้วก็ให้ความฉ่ำชุ่มชื้นแรกเบอร์หนึ่ง Caramel Land นะคะ อืม คือตัวนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี Mellow Glossy Malt นะคะ ที่จะแบบที่ให้สัมผัสนุ่มลื่นแล้วเนื้อลิปมันละลายไปกับปากเลยทุกคน และให้การบำรุงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาเลย ปากแห้งๆเมื่อกี้ดูมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำสุขภาพดีขึ้นมาแล้ว ต้องบอกว่าเราชอบเนื้อสัมผัสมากทุกคนมันนุ่มลื่นแล้วแบบเนื้อคือละลาย melt ไปกับปากเลย แล้วก็แบบเม็ดสีชัดกลบสีปากได้ แล้ว feeling บนปากคือมันสบายปากมากๆ สีแรกจะเป็น feel แบบน้ำตาลตุ่นคาราเมลคือนัว neutral แบบพอสอโตอินมากสีนี้ so sweet นะคะทุกคน สีนี้ก็จะมีความเป็นชมพูพีชน่ารักสดใสเลยทุกคน คือเนื้อเขานุ่มมากอะแล้วเขายังอัดบำรุงมาแน่นมากๆ ช่วยให้ปากเราดูชุ่มชื้นสุขภาพดีตลอดทั้งวัน สีนี้สวยมากอะเป็นแบบชมพูพีชน่ารักสดใส ทาแล้วแบบให้ความสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลย สี Love Dose เบอร์สาม Love Dose นะคะ จะเป็นสีแบบแดงมะเขือเทศ คือน้องเขาไม่เหมือน Melting Balm นะเม็ดสีแน่นแบบไม่มีความโป่งๆเลยทุกคน สีนี้เป็นแดงมะเขือเทศที่ถูกต้องมาก เป็นแดงมะเขือเทศที่ถูกต้องมาก ไม่ติดส้มไม่ติดแดงเกิน เราว่าสีรอบนี้แอบทำเป็นกลางมากขึ้นนะ คือสามารถทาได้ทุกสีผิวแน่นอนทุกคน เป็นแบบแดงมะเขือเทศที่สวยมาก ต่อมาเป็นเบอร์สี่สี บี ยู นะคะ สีจะมีความเป็นแดงเชอรี่ตุ่นๆ สวยมาก เอาดีๆ คือส่วนตัวแอบชอบสีนี้กว่าเบอร์สามเมื่อกี้นะแบบเหลืองใครผิวติด warm tone หน่อยแนะนำเบอร์สามถ้าเกิดใครเป็นสาว neutral cool tone มาเบอร์สี่เลย จะมีความแดงเชอรี่ขึ้นมาแล้วก็ก่ำกว่านิดหนึ่ง ความแบบดูเป็นสาวมันเปรี้ยวซ่าขึ้นมาเลย สวยมาก อ่าเบอร์ห้าสี Honey Song นะคะ สีนี้จะมีความเป็นแบบแดงสตรอเบอรี่น่ารักสดใส คือเป็นไปได้ยังไงสีชัดฉ่ำวาวขนาดนี้แต่ว่าไม่หนักปากเลยโหอยากให้ทุกคนสัมผัสสิ่งนี้จริงๆอะคือแบบ four U two รุ่นนี้ทำดีมาก ชมพูสตรอเบอรี่มีความแบบสาวเปรี้ยวซ่าขึ้นมานิดหนึ่งโหชอบเนื้อมากเลยอะอยากให้ทุกคนได้ลอง คือฟุตเบอร์หกหายก็เลยมาอัดใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเบอร์หกสี Sugar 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 นะคะ คือสีนี้ก็จะมีความเป็นแบบว่า สีนี้ก็จะมีความเป็นชมพูอมแดงนะคะทุกเป็นอีกสีที่ทาง่ายใน everyday look แล้วก็น่ารักมากๆ ใครที่แบบว่าชอบโทนชมพู cool tone นะมาสีนี้เลย เบอร์เจ็ดสี I love you นะคะ จะเป็นสีแบบสีนี้จะมีความเป็นชมพูม่วงเบอร์รี่นะคะ น่ารักสดใสมาก สีสีนี้จะสดกว่าเบอร์หกนะคะ เบอร์หกจะมีความตุ่นกว่านิดนึงแบบสดใส bright แบบพศเกาหลีก็คือมาเบอร์เจ็ดได้เลย เป็นชมพูม่วงเบอร์รี่เบอร์ใจค่ะแล้วแบบหน้าป๊อปขับผิวมาก แปดสี Glaze ต่อมาเบอร์แปดสี Glaze Donut นะคะ มีความเป็นแบบชมพูอมส้มสดใสแบบ candy เลยทาเบาๆหรือทาเต็มๆก็สวยนะคะ ถ้าทาเบาๆก็จะได้ความสีปากระเรื่อแบบดูธรรมชาติแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราทาย้ำๆเต็มๆมันก็จะได้ความก็จะได้ความสีชัดแล้วก็ฉ่ำขั้นสุดเลยแปด Glaze Donut นะคะ เป็นอีกสีที่น่ารักสดใสมาก เป็นโทนแบบทุกคนนึกถึงสีปากพศเกาหลี มีความชมพูอมส้ม coral สดใสเลย แต่ว่าด้วยความที่เป็นแบบลิปแบรนด์ไทย ก็จะไม่ได้ติดนีออนเหมือนฝั่งเกาหลีนะคะ สีนี้คือให้ความน่ารักสดใสฉบับสาวไทยเลย ท้ายเบอร์เก้านะคะ ขอบคุณจริงๆที่ทำมาแค่เก้าสี ส้มอมน้ำตาลตุ่นเป็นโทน signature ของแบรนด์ที่ไม่ว่าจะออกมากี่คอลเลกชันก็ต้องมีโทนส้มแบบนี้ เป็นส้มสดใส ส้มลูกส้มเลยทุกคนตุ่นกี่โมงเอ่ยมันไม่ตุ่นสำหรับเราเลยทุกคน อาจจะแบบแล้วแต่พื้นปากเดิมของแต่ละคนด้วย คือเราเป็นคนที่พื้นจะแบบพื้นปากอมชมพูอยู่แล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นทาออกไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ตุ่นเท่าคนอื่น สวยมากลุคสาวเปรี้ยวซ่าดูซุกซนสุดๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็จะเป็นตัว Mellow Oil Balm นะคะ เป็นตัวลิปบาล์ม oil นะคะ ออกมาสามมีด้วยกัน สาม สีที่จะเปลี่ยนสีตามค่า พี เอช นะคะ มีทั้งหมด สาม สีนะคะ และนี่แหละเป็นรุ่นที่ทุกคนอื้ออึงมาก เห็นไหมว่ามันมีน้องสีฟ้าด้วย เป็นแบรนด์ที่กล้าเสี่ยงมากๆ อย่างรอบก่อนเขาออกลิปมัทฉะมาใครได้ไปกดกันบ้าง น้องคนนี้เขาจะเป็นเนื้อ balm to oil นะคะ จะให้ finish ปากฉ่ำวาว สีสันละเลื่อนแล้วก็ติดทนทั้งวัน อันเนี้ยเขาจะเปลี่ยนสีตามค่า พี เอช ของเรานะคะ อย่างเราทาไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบชมพูระเรื่อปากดูสุขภาพดี เราว่าเนี้ยเหมาะกับการทาเป็นลิปบำรุงก่อนแต่งหน้าเลย หรือใครอยากได้ความแบบ makeup no makeup ตัวนี้ก็คือถูกต้อง เบอร์สองนะคะ สี Universal Pink ตัวเนี้ยจะเป็นลิปบาล์มสีฟ้า สีฟ้าที่จะเปลี่ยนเป็นชมพูบาร์บี้นะคะทุกคนน่ารักมากคือเนื้อดีทั้งสองรุ่นเลยอะรุ่นนี้มันจะมีความเป็น oil กว่า เป็นเนื้อ oil ฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบเบาสบายปากมากๆ สวอชขึ้นมือแล้วก็นี่คือสวอชบนปากนะคะ มันก็จะเป็นสีชมพูที่สดใสกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งท้ายเบอร์สามสี Rose Mood นะคะทุกคน แต่พอทาไปแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแบบส้มอมชมพูนะ โอเคเบอร์สามสีนี้พอทาแล้วจะเปลี่ยนเป็นโทนแบบส้มอมชมพูดูเป็นสาว healthy สุขภาพดีมาก ทุกคนก็สวอชครบทุกสีทั้ง สอง รุ่นแล้วนะคะ ชอบมากทั้ง สอง รุ่นรู้สึกว่ารอบนี้ four four U two เขามีการพัฒนาสูตรให้เนื้อแบบดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แบบความนุ่มความ smooth ของเนื้อลิป ความฉ่ำที่อยู่บนปากเรา แล้วก็ความสบายปากอีก อันนี้คือ oil balm อะตัวนี้จะเป็นเนื้อ balm แน่นๆ ที่พอทาไปแล้วเปลี่ยนจากเนื้อ balm เป็นเนื้อ oil ซึ่งก็เป็น balm เปลี่ยนสีที่เนื้อสัมผัสแปลกใหม่มาก คือให้ความชุ่มชื้นแล้วก็สบายปากมากๆ แล้วสีที่เปลี่ยนก็ไม่ได้ดูเวอร์ดูตะโกนเกินยังให้ยังให้ความธรรมชาติใสๆอยู่นะคะเหมาะกับแบบลุคสบายๆ ส่วนรุ่นที่เป็น Mellow Glow Balm นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นลิปบาล์มเนื้อฉ่ำ glow ที่ถูกต้องมากๆ สีชัดชุ่มชื้น melt ละลายไปกับปาก แล้วเนื้อนุ่มลื่นทาง่ายเลยแล้วชอบความสบายปากมากๆ four U two รอบนี้คือเต็มร้อยให้ล้านเลยทุกคน ส่วนเฉดสีก็มีครอบคลุมมากๆนะชมพูแดงน้ำตาล โทนนูดโตอินเกาหลีคือมาครบเลย ไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเราแปะพิกัดต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ใครชอบลิปฉ่ำวาวชุ่มชื้นบอกชุ่มชื้นปากจือสุขภาพดีบอกเลยว่าห้ามพลาด four U two รุ่นนี้คือทำถึง ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะแล้วน่าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครไปตามมาแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะเลยทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย